กิจกรรมใหม่ที่เพื่อนๆต้องเล่นหน้าที่ของเซเคและใกล้ถึงเวลาจอมเวทคนใหม่พลังที่ยิ่งใหญ่จากการรับประทานอาหารที่ครบหมู่เวทมนต์อาหารมาถึงแล้วสวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Black Clover M ตอนนี้ทาง Black Clover M เขาได้มีอัปเดตกิจกรรมหน้าที่ของเซเคนะครับเป็นด่านกิจกรรมก็จะมีด่านแบบปกติและด่านระดับยากถ้าเราอยากจะได้ของให้เยอะแน่นอนว่าเราต้องตีระดับยากเพื่อที่เราจะได้รับเหรียญจะเป็นเหรียญทองสลักลายของเนโรนะครับสลักลายเนโรมีเหรียญเงินกับเหรียญทองนะโดยจะเป็นกิจกรรมที่พัฒนาตัวละครและเติบโตแต่การที่เราจะเล่นกิจกรรมพวกนี้เราควรที่ต้องใส่จอมเวท rate up ซึ่งจอมเวท rate up เนี่ยก็จะมีเนโรรูมิเอลและตัวละครใหม่อย่างชามี่แต่ตัวละครใหม่ชามี่ยังไม่มาเดี๋ยวก็จะมาไวๆนี้แต่เขาเกริ่นก่อนเลยนะจอมเวทคนใหม่คนแคระชามี่พลังที่ยิ่งใหญ่มาจากการรับประทานอาหารที่ครบหมู่เวทมนต์แห่งอาหารมาถึงแล้วชามี่จะเป็น attacker สีแดงโดยปกติแล้วเราจะเห็นแค่ร่างตัวเล็กแต่นี้มาร่างตัวโตเดี๋ยวค่อยมาลองดูความสามารถนะครับแล้วก็เรายังสามารถใส่จอมเวทตัวอื่นๆเพื่อเพิ่มโบนัสการได้รับเหรียญการที่เรามีเหรียญเราสามารถไปแลกของในร้านค้าเป็นร้านค้ากิจกรรมไม่ว่าจะเป็นตั๋วสายสัมพันธ์หีบเลือกวัตถุดิบยกระดับจอมเวทอันนี้จะสำคัญมากนะครับก็ควรที่ต้องเลือกอยู่แล้วแลกทุกสัปดาห์นะแล้วก็มาแลกให้หมดนะครับมีหีบเลือกเครื่องประดับระดับ แอล อาร์ เหรียญสามารถเอาไปซื้อพวกน้ำยา อี พี ได้หินเปลี่ยนค่าสถานะรองของอุปกรณ์ระดับกลางอะไรพวกนี้เพราะเดี๋ยวตัวละครใหม่มาปุ๊บเราก็ต้องซื้อตั๋วสายสัมพันธ์เพื่อไปเปิดสุ่มหาตัวละครใหม่อยู่ดีฉะนั้นต้องจัดเลยนะครับและแน่นอนก็จะมีภารกิจกิจกรรมเพียงแค่เราทำตามเงื่อนไขไม่ว่าจะเป็นการผ่านด่านการซื้อของในร้านค้าก็จะมีได้รับตั๋วเลือกหน้า skill จากตรงนี้ด้วยเลือกพวกตัวละคร season ได้ด้วยนะแล้วก็มีตั๋วอัญเชิญสายสัมพันธ์บอกเลยว่าโคตรดีนะครับได้ถึงสิบตั๋วส่วนถ้าเราอยากจะจัดพวก part เพื่อรับของเพิ่มเติมก็เสียไปเลยครับ สองพัน Black Crystal นะครับจะได้รับกล่องเลือกหินปลุกเสกเครื่องประดับและก็พวกอุปกรณ์ แอล อาร์ ระดับสูงจากตรงนี้นะครับและแน่นอนกิจกรรมไม่ได้มีแค่อย่างเดียวเท่านั้นยังมีในส่วนของการท้าทายจะมี World Boss Arc Belloc ให้เราไปต่อสู้เพื่อรับเหรียญเอาไปแลกของในร้านค้าก็จะมีพวกหีบอุปกรณ์ ยู ใครขาดเงินเนี่ยมาจัดได้นะครับหรือจะเป็นพวกหินปลุกเสกก็ได้และยังมีหอคอยผู้กล้าหอคอยการต่อสู้ครั้งใหม่ที่เราจะได้ Black Crystal พร้อมกับกรอบสุดเท่นี่เลยครับความท้าทายจักรพรรดิเวทมนต์รุ่นแรกโคตรเท่เท่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วบอกเลยและโหมดพิเศษบุกตะลุยเพื่อรับเหรียญสีเขียวหลังจากที่เราต่อสู้ครบสิบด่านหรือสิบ wave โดยใช้สามทีมเราก็เอาแต้มมาซื้อหินเปลี่ยนค่าสถานะพวกเครื่องประดับได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมซื้อสักหน่อยนึงสักสิบกล่องแบบนี้แล้วก็กดใช้งานไปเลยบึ้มได้ถึงสิบเม็ดโอ้โหโคตรเยอะและตอนนี้เป้าหมายใหม่ไปให้ถึงเขาได้ทำการ reset แล้วอันนี้ไปจัดไปเติมเพิ่มกันได้เพราะเขาจะมีพวกตั๋วเลือกจอมเวทกล่อง หนึ่งหมื่นไม้มีพวกประดับลึกลับด้วยนะครับสำหรับใน part นี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าชามี่จะมีความเก่งมากขนาดไหน part นี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปแล้วครับ